ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตรคำนวณของแม่บุญคนกาฬสินธุ์นะคะ แม่บุญคนกาฬสินธุ์รู้สึกว่าถ้านนทิยาจำบ่ผิดนี่เข้ามาถึง9งวดซ้อนนะคะ แต่ว่าเอามาลงช่องนนทิยานี่2งวดกับเขา2งวดนะคะ ถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่3นะคะ เขาจริงๆตั้งแต่แม่เราเฮ็ดมาเขา9งวดซ้อนนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นส่งมาให้เป็นแบบนี้นะคะ เพิ่นให้เลขเด่นมี3กับ4สามารถวิ่งได้บนล่าง ข้างบนเลขออก530นะคะ เพิ่นจับคู่ให้38 36 30นะคะ49 47 41นะคะ หลักร้อยบ่เขานะคะหลักร้อยหาย0นะคะ เพิ่นหายไปกลับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่ง ผลปรากฏว่าเลขออกข้างบน530นะคะ มาเต็มเต็มจังๆเลยคือ30ตรงๆบ่ได้กลับแม่นปานจับว่างนะคะงวดนี้แม่เพิ่นก็ให้มาแล้วจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่บุญคนกาฬสินธุ์งวดวันที่31กรกฎาคม2566นะคะ แม่หวัดดีค่ะ
จ้าจ้าจ้า
แม่โชคดีอยู่บ่ค่ะ
โชคดีอยู่เด้แต่ว่าแม่ก็บ่ได้หลายดอกก็ได้ใช้
ค่ะเพราะว่า30ถ้าหนูจำบ่ผิดงวดนี้เป็นงวดที่3บ่แม่นบ่ค่ะเลข30ออก
ที่สามแต่ว่า มันก็เข้าหลายงวดอยู่แม่ก็บ่อยากให้ระบุงวดเนาะความหมาย
ค่ะแต่ว่าแนวทางของแม่ ถ้านนทิยาจำบ่ผิดมันเข้า969งวดซ้อนบ่ค่ะแม่
เก้างวดซ้อนแล้ว
9งวดซ้อนแต่ว่านนทิยาเพิ่งเอาแนวทางแม่มาลง2งวดก็เข้า2งวดจริงๆเข้าบน
งวดนี้
2 งวด
การเข้างวดนี้ก็สิเป็นงวดที่สามเนาะ
ค่ะถ้าเขาช่องนนทิยานี่ค่ะเขางวดนี้เป็นงวดที่3
จ้า อีก
90% นี่มันมี FC ใหม่ FC เก่า 90% นี่แนวทางของแม่นี่ เข้าบน หลายกว่าล่างแม่นบ่ค่ะแม่
แม่นมัน เข้าบนไหนก็ล่าง มันเป็นน้ำช่วงดอกช่วงหนึ่งมันเข้าล่างบัดต่อมามันสิเข้าทั้งบนทั้งล่าง แต่สามงวดที่ผ่านมานี่มันเข้า สองงวดเนาะสองงวดที่ผ่านมานี่มันเข้าบน
ค่ะเข้าบน
แม่ก็เลยบ่อยากให้ระบุแม่ก็เลยอยากให้
ก็เลย
บนล่าง
ให้นำกันให้ซื้อบนล่าง
เป็น จ้า
เขา9งวดซ้อนแล้วอ้าวงวดนี้แม่เฮ็ดแล้วหรือบ่คะ
แล้วอยู่แต่ว่า มันออกบ่ตรงกับวันที่พอปานใดเนาะ
ค่ะ
แม่ก็เลยสิแม่สิจับคู่ให้อยู่แต่ว่าตัวเด่นแม่ก็ให้ไป แต่ว่าเน้นใกล้ๆมือจังโทรมาหาแม่อีกทีหนึ่งเด้อ
จังสิเน้นให้แม่นบ่ค่ะ เพราะว่าเลขออกบ่ตรงมื้อ
มันบ่ตรงมือแม่
ความเป็นจริงงวดนี้เลขต้องออกวันที่1แต่ว่าเพิ่นเลื่อนมาออกวันที่31แทน
แม่นแต่ที่นี่งวดว่างหันแม่ก็ให้ไปเน้นไปนี่ก็ศูนย์เนาะแม่ให้ไปอีกเนาะ
ค่ะ
งวดที่พันแม่นบ่
ศูนย์หลักร้อยถ้านนทิยาจำบ่ผิดแม่จะให้ศูนย์หลักร้อย
เมื่อนี้ละพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้ว
เอองวดนี้มันจะเด่น8
เด่น เด่น8
0 8กับ0
8กับ0
จ้า
เน้น
บนล่างเลยเด้อ
เน้นเน้นเน้นตัวใดคะแม่
บ่ท่านแม่บ่ท่านได้เน้นเด้อแต่ว่าตัวเด่นมันนี่8กับ0
บ่ทันเน้นเน้น
จ้าเดี๋ยวแม่สิจับคู่ให้
ค่ะ
มี81
81 83
85
85
0จะมี 03
03
05
05
07
07
อันนี้นั่นคือไปกลับเลยเด้อ
ไปกลับ ไป
บนล่าง
ไปกลับบนล่าง
จ้าเอาไปเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
เอาไปเป็นแนวทางคือสลากกินแบ่ง ไปหยิบสลากไว้เนาะบัดเทียดวงดีคือเก่า
ค่ะ
ใกล้ใกล้มือพุ่นจังโทรมาหาแม่อีกที่หนึ่งประมาณวันก้อนหวยออกจัก2 มื้อก็ได้ เพราะว่ามันออกว่าตรงมือ
ออกบ่ตรงมือ
จ้า
แม่เลยบ่กล้าเน้นให้แม่นบ่ค่ะ
เลยบ่กล้าเน้นใกล้ๆมือพุ่นละแต่ว่าแม่สิเน้นให้อยู่ใกล้ๆมือจังโทรมาอีกทีหนึ่งเด้อ
ค่ะ เดี๋ยวหนูขอทวนเลขแม่จักหน้อยหนึ่ง
จ้า
แนวทางของแม่บุญคนกาฬสินธุ์เขา9งวดซ้อน ถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่10แต่ว่านนทิยาเอามาลงสองงวดกับเขาสองงวด งวดนี้เป็นงวดที่3
จ้า
งวดวันที่แม่บุญคนกาฬสินธุ์งวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 แม่ให้เลขเด่นมี8กับ0สามารถวิ่งได้บนล่างสำหรับเลขสองตัวแม่จับคู่ให้81 83 85 03 05 07 สามารถไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนนทิยาลงถือบ่ค่ะแม่
ถือจ้าถือแล้วจ้า
อ้าวขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางวันนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่บุญคนกาฬสินธุ์นะคะ เพิ่นเข้าเก้างวดซ้อนนะคะ งวดนี้เพิ่นก็ให้ต้องงวดให้ส่วนมากเลขของแม่เพิ่นจะบ่มี3ตัวเด้อค่ะให้เฉพาะเลข2ตัวมานะคะ2ตัวนี้สามารถซื้อได้บนล่างไปกลับนะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ก็เข้า30บนตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ งวดทัดไปหันกับเข้าเพิ่นให้50บนมาบ่ออก05ล่างนะคะ งวดนั้นเพิ่นแยกบนแยกล่าง แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่เพิ่นบ่ได้แยกเพิ่นให้ร่วมกันนะคะ งวดนี้แม่เราก็ให้มาก่อน แต่ว่ายังบ่ทันเน้นให้ใกล้ๆมือนะคะก่อนเลขออก2มือเพิ่นจะให้นนทิยาโทรไปเอาตัวเน้นนะคะ จะเน้นตัวใดจะฟันธงตัวใดเฮาก็รอลุ้นนำกันนะคะ เพิ่นให้มาก่อนเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาจะ ขอซูมอีกรอบอธิบายอีกรอบเกี่ยวกับตัวเลขของแม่บุญคนกาฬสินธุ์นะคะ แม่บุญคนกาฬสินธุ์นะคะ เพิ่นเข้ามาเก้างวดซ้อนนะคะงวดนี้เป็นถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่10เฮาก็มาลุ้นนำกันนะคะ เพิ่นให้มางวดวันที่31กรกฎาคม2566แม่เพิ่นให้เลขวิ่งเลขแลนเลขเด่น8กับ0นะคะ สามารถวิ่งได้บนล่างนะคะ จับคู่ให้ก็จะมี81 83 85นะคะ03 05 07นะคะ ไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาจะขอยุติแนวทางของแม่บุญไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ